ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาผ่าขนุนกันนะครับ จะมาแนะนำวิธีการปอกขนุนนะครับ ปอกขนุนยังไงไม่ให้ฉีกไม่ให้ขาดไม่ให้เสียมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการครับ อุปกรณ์เราก็มีมีดนะครับ มีถุงก๊อบแก๊บนะครับ น้ำมันพืชนะครับ เราเพื่อไม่ให้มีดเราโดนยางอะไรมากนะครับ วิธีการนะครับ ก็พอขนุนสุกนะครับ เอาขนุนเขาออกมาล้างนะครับ ผมก็พอเขาสุกปุ๊บตัดไว้สัก หนึ่งคืนนะครับ ก็ เอามา ให้ยางเขาแห้งนะครับ ให้ยางเขาแห้งวิธีการนะครับ ก็ ใช้มีดเนี่ยฮะ กรีดนะครับ กรีด เปลือกนะครับ อย่าเข้าไปลึกนะครับ ถ้าลึกจะโดนเนื้อนะครับ เรากรีดเปลือกให้เป็นร่องก่อนนะครับ ยางเขาอาจจะยังไม่แห้งมากนะครับ กรีดทั้งสองฝั่งนะครับ กรีดสองฝั่ง โอเคกรีดแล้วนะฮะ จะเห็นว่าเส้นรอบลูกผมกรีดชนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไส้ของเขาเนี่ยเขาจะมีไส้นะครับ เราก็ ผ่าไส้เข้าไปเลยครับ เจาะไส้เข้าไปเลยนะครับ มีดของเรานะครับ ก็พยายามเช็ดบ่อยๆนะครับ เช็ดบ่อยว่าเขาจะได้ไม่มีน้ำมันนะครับ เพราะว่าในถุงเราชุบน้ำมันไว้อยู่เบื้องต้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอกรีดเจาะไส้แล้วนะครับนี่ครับ ฉีกเลยครับ ฉีกเข้าเลยนะครับ ฉีกเลย หอมมากเลยนะครับ นี่ท่านเห็นไหมครับ ไม่ฉีกเลยฮะ ขนุนแต่ละตัวไม่ฉีกไม่ขาดกันเลยนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดกันเลย นะเสร็จแล้วต่อไปทำยังไงนะครับ ต่อไปทำไง ต่อไปแล้วก็ เป็นกระบวนการเอาไส้ออกนะครับ เอาไส้ออก แต่เราจะ มียางฮะเห็นมียางปกติแล้วถ้าเราอยู่ในต้นขนุนนะครับ เราก็จะเอาใบของเขาเนี่ยนะครับ เอาใบของเขาเนี่ยมา มาเช็ดยางออกนะครับมาเช็ดยางออก แต่ถ้าเราไม่มีใบนะครับ เอาธรรมชาตินะครับเอาธรรมชาติมาสู้กับธรรมชาตินะครับเอาเปลือกเนี่ยฮะเราก็เอาเปลือกเข้ามาเช็ดมาถูถูถูวนไป นะครับ เขาก็จะจับกันเป็นก้อนนะครับนี่คือธรรมชาติ ทำลายธรรมชาติด้วยกันเอง <laughs> เขาสร้างมาเพื่อ เห็น เขาสร้างมาเพื่อ ส่งเสริมสนับสนุนป้องกันนะครับอะไรเยอะแยะนะครับ เสร็จแล้วนะครับเป็นกระบวนการคว้านไส้ออกนะครับ เราก็ทำแบบเหมือนเดิมครับกรีดไส้ก่อนนะครับกรีดไส้ก่อน กรีดไส้นะครับก็ฉีกครับ นี่ฉีกแล้วครับต่อไปก็เอาเนี่ยฮะ เอามีดนะครับมีดกรีดไส้ออก หลุดออกมาแล้วนะครับ นะฮะเสร็จแล้วเราก็จะ นี่ก็จะเป็น ลูกของเขานะครับนี่ ลูกนี้ลูกเล็กนะครับลูกนี้ลูกเล็กเอาดูทำต่อไปเลยครับ ควานไส้นะครับควานไส้ นี่พันธุ์จะประกอบนะครับ หอม หวานกรอบนะครับ ปล่อยให้สุกมากๆนี่จะหวานมากเลยนะครับ วันนี้เอามีดเล็กนะครับ เพราะว่าขนุนลูกเล็กนะครับ ก็เลยคว้านออก ใช้มีดเล็กคว้านนะครับ ปกติจะมีมีดยาวนะครับ คว้านมันก็จะง่ายนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวดูขนุนนะครับ ดูขนุนกัน จากนั้นเราก็แกะนะครับ เอาน้ำมันนะครับ น้ำมันชโลมหน่อย ชโลมมีดนะครับ นะฮะ แล้วก็ส่งต่อไปให้ ฝ่ายผลิตอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ในการ ทำให้สวยงามครับ นี่ครับ ก็ ง่ายๆนะครับ วิธีการผ่าขนุนแบบง่ายๆ นะครับทำแบบง่ายๆ ท่านก็สามารถที่จะทำเองได้ที่บ้านนะครับ ก็ เป็นประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ไปเพื่อให้ ทุกท่านนะครับ ได้เห็นวิธีการปลอกขนุนแบบง่ายๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ